สวัสดีวันด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สองสามสี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Escaping the Prison นั่นเองครับผู้ชมซึ่งเป็นเกมต่อจากไอ้ Breaking the Bank ครับ ยังไงก็จึงเป็น Stickman อยู่ดีกับไปเล่นกันเลยอ่า
Oh, you.
เฮ้ยตำรวจ มา
You're free to go.
เย้เราได้ไปแล้ว ออกจากที่นี่อ้าวโดนตำรวจ
<laughs>
หลอก
Not really, but you've got a package.
อ่ะ มีแพ็กเกจมาส่งถึงเรา
Don't get your hopes up.
อ่า
We've already checked it for anything useful,
เขาบอ กว่า เพื่อน
haven't we, Dave? What?
เช็คแล้วใช่ไหม
Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it.
อันนี้บอกเอิม ใช่ฉันเช็คแล้ว
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
เอิมแต่ ที่จริงฉันยังไม่ได้เช็คเลยนะ
<laughs> I don't want to lose my job.
มันไม่ใช่งานของฉันนะที่ต้องเช็คของแพ็กเกจพวกเนี้ย
See you around.
โอ้อะ
Free to go.
เราก็ต้องดูของข้างในครับว่ามันมีอะไรครับอ่าเค้กน่ากินจุงอะอะไรอยู่ในเค้กอะเออดูจากสภาพนะครับ Rocket Launcher เนี่ยอย่างเจ๋งอะยิงเลยจิ้วนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีแล้วดีแล้ว fail ตั้งแต่เริ่ม โอ้มาเอาใหม่ครับ อืมส่วนใหญ่ไอ้ teleporter นี่มันก็ไม่ค่อยช่วยเลยพวกเรานะ ก็ energy drink นี่คืออะไรลองดื่มดู โอ้โห อะไร โอ้โห ดื่มดื่มดื่มเหมือนกับว่า เฮ้ยทุกอย่างหยุดเลยเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนเราจะเร็วเป็น The Flash นะครับอู้โอ้โห เพลงแบบอิสรภาพ โอ้โห อิสรภาพเกิน เอาคืนตำรวจอีก โอ้โห อืม เพลงแบบ เออฟังเพลงดู โอ้โห เพลงมัน <laughs> ดูมีความสุขมากนะครับ อ่า อ่า โอ้อ้าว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 เป็นไรเป็นไร อ้าว ตาย <laughs> Energy drink นี่มันจะทำให้เรามี เอ่มความรู้สึกแบบมึนหัว อยากจะอาเจียนปวดหัว เอิ่มแล้วก็หัว แล้วก็เอิ่มหัวใจเต้นเร็วประมาณเนี้ย เออ คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะอ่ะ แต่เขาก็บอกว่า อืม มันดีนะที่จะรู้ <laughs> โอเค ชอบเพลงอ่ะ อยากเอาอีกนะครับ cell phone มันจะช่วยอะไรได้ไม่รู้นะครับ อ่ะ ลองเตรียมแล้วกันดูน่าจะใช่ อืม ไหนดูดิอึ๊บเฮ้ย ตกแล้ว <laughs> อ้าว รอดปะรอดปะอ่า รอดครับ crowbar มันก็น่าจะใช่แล้วแต่ผมอยากรู้ว่านี่อะไรอ่ะ ไหนลองดูหน่อยครับ มันคืออะไร crowbar ผม เราสามารถเดินทะลุกำแพงได้ อืม นี่ อ่า อ่า ลงใต้นู่นนี่นั่นแล้ว อ่าอ่าเอาเฮ้ย ลงใต้ดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผิดแล้วผิดแล้วคาบานนี่แหละครับ ใช่แหละ อ่า อ้าว
Well,
เอ่อ
uh,
วิ่งสิครับรออะไร อ่า เพลง เพลงมันครับเดิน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 อ้าวไม่ทัน ช้าไปนะครับ ตืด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 วิ่ง วิ่งหนีตำรวจครับ วิ่งหนีตำรวจนี่ เลือกถูกอันด้วย ตืดตืดตืดเย้ อ่า เฮ้ย เดินเดินเดิน อ้าว โอ้ เอาใหม่ครับ วิ่ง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  โอ้ไม่ทัน อืมคราวหน้าต้องเอาเมาส์ไว้แถวนี้ครับ เออ นี่ อืม เอออันนี้เลย เฮ้ย โอ้เจ๋งอะ อ่ามีตำรวจดักรอครับ เตรียมตัว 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 เอ้ย วู้ทันด้วยอ่ะ เน่ อย่ามาแหยมจ้าฮ่า อย่ามายุ่ง เออหลีกทางไป เพลงนี้มัน อ่า ยึบ อ่าอิสรภาพเออเออ ฮ่าฮู้ yes yeah นะครับอืม เราเป็นอิสระ เออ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 อ่า มาลองอันใหม่บ้างนะครับ จะอะไรอีกอะ เราลองไปเกือบหมดแล้ว teleporter น่าจะไม่ได้มั้งแต่ก็ลองดูนะครับ เย้รอแล้ว เฮ้ย
Fire!
อ้าว โอ้ เอิมเหลือสองเนี้ยผมว่าเซอร์โฟไม่น่าช่วยอะไรได้นะน่าจะไฟล์มากกว่านะครับ อืม หน้าต่าง หรือว่าประตูผมว่าประตูน่าจะดีกว่าครับ นี่อ่า
Hmm?
เออเอาตำรวจเขารู้แล้วตำรวจเขารู้ทำไงดีทำไงอ่ะติ๊บติ๊บนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่เกือบไม่ทันครับ
Huh?
อ่าอ่าชักกระเดวกระเดว อ่า
Tie. Hey, he's escaping.
เอามาอีกสองคนเฮ้ย อ่าเรา <laughs> เอาอะไรดีเอาอะไรดี เอ่ม ระเบิดหรือว่าเก้าอี้ เก้าอี้มันจะทำอะไรได้อะ ระเบิดดีกว่า ครับ
Go check yourself.
ฮึบเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ย
What the?
เอ้ย เออนะครับเก้าอี้ครับ อ่ะ ขวาร้ายซ้ายดีครับไปซ้ายครับ อืม
All in favor of more donuts.
ดูเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างครับ
I.
แต่ว่ามีเสียงคนคุยกันอยู่
Hey.
ผมได้ยิน
Shut up, Jack.
ไหนฟังดิ
You don't count.
ฟังสิครับท่านผู้ชม
Now, next time.
อ่ะ อืม
Get him.
นั่น <laughs> โอ้ อ่ะขวาร้ายซ้ายดีไปขวาครับ ไปขวา อ่า โอ้โห อ่าเรายังรอดนะครับเราควรลงไปด้วยอะไรดีครับผู้ชม
Hmm.
พาราชูทลบ ผมว่าลบน่าจะได้นะครับอืม เน่
Ah.
เฮ้ยมือรอด
Uh.
รอดปะรอดปะเฟลชัวร์
Uh.
เฮ้ยรอดด้วย
Eh?
เย้เฮ้ยแล้วเฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเอ็ม โอ้โห อืม เอ็ม jetpack แล้วกัน น่าจะได้ อ้าวเฮ้ยเป็นไร
No.
เอ้ยนึกว่าเมื่อกี้ fail ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออเออไปไหนไปไหนรอบอะ เอ ม
Oh, look, you're back.
โอเคเรากลับมาแล้ว โอเค ดูเหมือนว่า เราต้องไปฝึกการขับ jetpack ครับเขาบอก อ่า parachute หรือไม่ก็ไอที่ดูดซ่วมนะครับอ่ะ parachute ดีกว่าครับ ลึบ ลงชูชีพครับ กดเลยอ้าวเฮ้ยมันไม่ใช่ parachute ครับ มันแค่กระเป๋าเป้ธรรมดา เฮ้ยเรารอดไปแอะแอะแอะตาย ตายเลยครับ อ่ะที่ดูดซ่วม นี่ มันเหนียวน่าจะได้นั่นนั่นโอ้โห นี่เป็นไง รอดแล้ว รอดแล้วอ่าฮะ แล้วคือโจรระดับหนึ่งที่สามารถหนีแหกคุกออกมาได้และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็จะทำไม คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย